เสิร์ฟหน่อไม้แหมจะกินกับน้ำพริก น้องพี่ก็น้ำลายไหล อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะหน่อไม้ เอ๊ะเน็ตเจนเป็นอะไร ตำน้ำพริกกะปิแซ่บคักน้อง กินกับส้มตำนี่แหละค่ะพี่อืม มาทักทายตอนเย็นๆค่ะ นี่ไงน้องน้องมีส้มตำด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวจะกินส้มตำอ้างกับสีบ้านน้องอีก สับอยู่พี่น้อง มากินมะม่วงค่ะพี่ติ๋ว เก็บมะม่วงมาจากต้นสดๆเมื่อกี้ยังสวัสดีทุกๆท่านนะคะยาย ยายทุมสารสินสวัสดีค่ะ คาตะกลมเมืองเท่า ทุกท่าน ทักทายตอนเย็นๆนะคะ ไลฟ์สด สะสมเวลานาทีแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัว เน็ตน้องสาวเป็นไรคะ ทำไมเป็นกระตุกกระตุก เน็ตโทรศัพท์ใส่มองแหมใส่มองปลาไปลงปลาไปพี่น้อง อย่าพาไปเบิ่งปลามา พาไปดูปลา ทักทายตอนเย็นๆนะคะ ไลฟ์สด สะสมเวลานาทีแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัว สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลย คุณแสงอุทัยก็สวัสดีคุณโก้สุดแขนค่ะ นี่อินเทอร์เน็ตเป็นไรคะวันนี้ น้ำน้ำอ้ายไปกินน้ำอุ้ยเอาเอาจ้าเอาค่ะเห็ดบวก เอาเอา ซ่อมเบิงยูเดอร์คุณแสงอุทัย สวัสดีนะคะคุณแสงอุทัย อยากกินเด้เปรี้ยวปากน้ำมาจ้าพี่น้องเก็บมะม่วงมาจากต้น คุณอุทัย คุณแสงอุทัย สุวรรณเพชร สวัสดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย สับอยู่พี่น้อง มากินมะม่วงค่ะพี่ติ๋ว เก็บมะม่วงมาจากต้นสดๆเมื่อกี้ ทุกท่าน ทักทายตอนเย็นๆนะคะ ไลฟ์สด สะสมเวลานาทีแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัว หายกระตุกหรือยังเน็ต เน็ตเป็นอะไรคะวันนี้ วันนี้มาไลฟ์สดแล้วทำไมเน็ตเป็นกระตุกกระตุก เอาเห็ดปวกน้ำ อืม ติ๋ว ทานกับส้มตำ ใส่มองแหมใส่มองปลาไว้ลงปลาไว้พี่น้อง อย่าพาไปเบิ่งปลามา พาไปดูปลา นี่เราก็มาไลฟ์สดอยู่ที่ที่ทำงานนะคะ พี่ติ๋วก็สวัสดีคุณแสงอุทัยค่ะ ก็สมดีเลย มาส่งกำลังใจจ้า สวัสดีจ้าน้องลา <laughs> ขาตะกลมเบิ่งโทรศัพท์อยู่คุณพี่ สวัสดีค่ะพี่ติ๋วปโนลำสวัสดีค่ะคุณเตี้ยจันวี สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลย มานั่งเฝ้าปลาลงปลาไว้ เอา พูดเรื่องจริงนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู เพอเดินนี่ยังก็มาส่งกำลังใจจ้า สวัสดีจ้าน้องลา <laughs> ขาตะกลมเบิ่งโทรศัพท์อยู่คุณพี่ สวัสดีค่ะพี่ติ๋วปโนลำสวัสดีค่ะคุณเตี้ยจันวี ยังสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยาย ยายทุมสารสินสวัสดีค่ะ คาตะกลมเบิ่งโทรอืม เสิร์ฟหน่อไม้แหมจะกินกับน้ำพริก น้องพี่ก็น้ำลายไหล อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะหน่อไม้ เอ๊ะเน็ตเจนเป็นอะไร บ้านไร่เจนกมลค่ะบ้านเพจบ้านไร่เจนกมลนะคะ มาทักทายตอนเย็นๆกันทุกคน นี่ไงน้องน้องมีส้มตำด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวจะกินส้มตำอ้างกับสีบ้านน้องอีก เสิร์ฟหน่อไม้ พัดลมอัน ทำหน่อไม้เพิ่งจะเสร็จค่ะพี่ติ๋วต้ม เอ๊ะเน็ตเน็ตเจนเป็นไร เป็นกระตุกกระตักเนาะเน็ต วันนี้ไม่มีฝนเลยค่ะทุกคนสับอยู่พี่น้อง มากินมะม่วงค่ะพี่ติ๋ว เก็บมะม่วงมาจากต้นสดๆเมื่อกี้ วันนี้ไม่มีฝนเลยค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย วันนี้ฝนไม่ตกเลย อากาศร้อนมากเลย อากาศร้อนมากเลย เฮงๆนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่โก้สุดแขนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย เพจบ้านไร่เจนกมลค่ะ บ้านเพจบ้านไร่เจนกมลนะคะ มาทักทายตอนเย็นๆกันทุกคน สวัสดีคุณชวีค่ะ เน็ต เน็ตบ้านไร่เป็นอะไรคะวันนี้ เป็นอะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสองวินะคะ เดี๋ยวเอาเอาเน็ตเอาเน็ตนี้ออกก่อน หรือมัน ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย เน็ต เน็ตบ้านไร่เป็นอะไรคะวันนี้ วันนี้ไม่มีฝนเลยค่ะทุกคน ตำน้ำพริกกะปิแซ่บข้างนอก กินกับส้มตำนี่แหละค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย ตำน้ำพริกกะปิแซ่บคักน้อง กินกับส้มตำนี่แหละค่ะพี่ วันนี้ไม่มีฝนเลยค่ะทุกคน คุณอุทัย คุณแสงอุทัย สุวรรณเพชร สวัสดี วันนี้ไม่มีฝนเลยค่ะทุกคน มาส่งกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า น้องหลา <laughs> ค่ะ